สังเกตไหมเวลาเราเน็ตแปะกับพื้นเนี่ยแปะให้ตรงว่ายากแล้วใช่ไหมครับแต่เนี่ยมันเป็นแนวตั้ง แนวตั้งเราจะแปะให้มันพอดีเป๊ะ ไม้ลงก็ลงไม่ได้ไม้ร่วงใช่ไหมจะแปะพอดีแปะยังไงทำไมเขาแปะลามิเนตบนผนังยาวเป็นผืนแล้วแปะกันได้ เขาต่อกันยังไงให้ให้รอยต่อมันพอดีกันนะครับมันมีเคล็ดลับอยู่นะอย่างแรกเลยคุณก็ทากาวก่อนทั้งตัวนั้นและตัวนี้และคุณต้องหาลามิเนตมาอีกหนึ่งแผ่นเศษลามิเนตอีกหนึ่งแผ่นหรือเศษไม้อัดยางก็ได้เศษไม้อัดอย่างนี้ก็ได้นะมาหนึ่งแผ่นตอนนี้ผมยืมตัวนี้แล้วกัน ลามิเนตเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทากาว ตั้งด้านเนี่ยมันจะไม่ติดใช่ไหมครับเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ฝากไปก่อน นะฝากไว้โดยเหลือไว้ประมาณสักก้านละสักสองถึงสามเซนอย่างนี้ แล้วก็รีบเลย
อ๋อหลอกหลอก เหมือนไป
ไม่ร่วงนะเห็นไหม นะครับ
ไม่ทัน
นะ
อ๋อมันติดกับติดกับไม้
แผ่นนี้มาแล้วก็เอาไปชนอย่างนี้ครับ เนี่ยเราก็จะมาเล็งได้ตรงข้างขวานี่ นะเราก็เอาฝั่งนี้ติดก่อน ได้ละอันนี้ได้ละแล้วก็ไล่ไป ข้างบนเหลือไว้หน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวยิงแดบออก ถ้าเริ่มต้นมามาตรงตรงท้ายยังไงก็ตรง อย่างนี้ปุ๊บสังเกตว่าอันเนี้ยมันจะติดกันอยู่แต่มันก็ติดกาวแค่นี้กับแค่นี้เวลาออกก็ ได้ละ โดยอันเนี้ยมันก็ไม่หลุดมันก็อยู่บนเนี้ยเพราะมันติดกาวตรงนี้อยู่แล้วก็ลาก
มีแผ่นเล็กๆก็จะออกง่าย อ๋อ
นี่คือการแปะแบบคนเนี้ย เห็นไหมครับแต่ถ้าเรา เอาเราไม่มีตัวนี้มาลองเงี้ยเราแปะแล้วมันเปรี้ยวมันดึงยากแต่เมื่อกี้มันจะติดแค่สองเซนอ่ะมันยังดึงออกง่ายกว่า
ต้องหมุน
นะครับ
ถ้าออกมันจะต้องเข้า
เนาะเพราะจะหลักการนะนี่ไม่ว่าจะแผ่นใหญ่แค่ไหนก็เหมือนกันถ้าแผ่นใหญ่คุณเอาแผ่นเต็มมาปูคุณก็มีแผ่นเต็มอีกแผ่นนึงมาแปะก่อน แล้วก็แปะเอาแค่ขอบข้างละสองเซนแล้วก็ดึงแผ่นใหญ่ออก นึกออกไหมครับ
ไม่ต้อง
ถ้าแผ่นใหญ่ก็ปูสองคน
ต้องเอา
คุณจับปลายคนนึงแล้วก็ดึงแผ่นออกคนนึง นะครับ